แนวคิดของ Toyota Fortuner Pickup 2025 เป็นอะไรที่หลายคนให้ความสนใจเพราะ Fortuner ถือเป็นรถ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทยและหลายประเทศทั่วโลก แต่ถ้ามีเวอร์ชั่นกระบะล่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับ Toyota Fortuner Pickup 2025 รวมถึงราคาที่คาดการณ์และรายละเอียดอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ก่อนอื่นขอทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Auto Ace ของเรา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอเรื่องราวของรถยนต์ใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณเป็นคนรักรถฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดต กลับมาที่ Toyota Fortuner Pickup 2025 หากมองภาพรวมของตลาดปัจจุบัน Toyota ประสบความสำเร็จอย่างมากกับทั้ง Fortuner และ Hilux Revo ซึ่งเป็นพื้นฐานของ Fortuner ดังนั้นการนำ Fortuner มาพัฒนาเป็นกระบะนับว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ เพราะมันอาจกลายเป็นคู่แข่งที่ตรงกับ Ford Ranger Toyota Tacoma หรือแม้แต่ Isuzu D-Max V-Cross ที่มีความหรูหราและสมรรถนะดีเยี่ยม ในแง่ของดีไซน์หาก Toyota Fortuner Pickup 2025 ถูกผลิตออกมาจริงเราคาดว่ามันจะใช้พื้นฐานเดียวกับ Fortuner รุ่นปัจจุบันแต่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ส่วนหน้าของรถอาจได้รับแรงบันดาลใจจาก Land Cruiser หรือ Tacoma ใหม่เพื่อให้ดูดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กันชนหน้าจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหนัก และมีไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย ด้านข้างของตัวรถจะมีลักษณะของกระบะที่แตกต่างจาก Hilux Revo เล็กน้อยเพราะ Fortuner เป็น SUV ที่เน้นความหรูหราและความสบายจึงมีความเป็นไปได้ที่ Fortuner Pickup จะใช้การออกแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นในเรื่องของเส้นสายตัวถัง และวัสดุที่ใช้อาจมีการใช้เส้นโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ส่วนท้ายของตัวรถจะถูกออกแบบให้แตกต่างจาก Hilux Revo อย่างชัดเจนเพื่อแสดงถึงตัวตนของ Fortuner Pickup โดยคาดว่าไฟท้ายอาจเป็นแบบ LED แนวนอนคล้ายกับของ Fortuner ปัจจุบันแต่ปรับให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับกระบะ ในเรื่องของขนาดเราคาดว่า Toyota Fortuner Pickup 2025 จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Hilux Revo ตัวท็อปหรืออาจจะยาวกว่าเล็กน้อยเพื่อรองรับห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้น ขุมพลังของ Fortuner Pickup คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย โดยอาจใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรที่มีอยู่แล้วใน Fortuner และ Hilux Revo ซึ่งให้กำลังประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ระบบเกียร์หน้าจะมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและเกียร์ธรรมดาสำหรับรุ่นที่เน้นความสมบุกสมบัน นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่า Toyota อาจพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดสำหรับตลาดที่ต้องการความประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องยนต์ไฮบริดอาจใช้เทคโนโลยี e-Force แบบที่เราเห็นใน Tacoma หรือแม้แต่ Tundra ระบบช่วงล่างของ Fortuner Pickup คาดว่าจะมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานรูปแบบกระบะ อาจจะใช้ช่วงล่างแบบ multi-link หรืออาจพัฒนาให้มีระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลมากขึ้นกว่ากระบะทั่วไป เพื่อให้ขับขี่สบายเหมือน SUV ในด้านภายใน Toyota Fortuner Pickup 2025 น่าจะมีการตกแต่งที่หรูหรากว่า Hilux Revo เพื่อให้แตกต่างกันชัดเจนอาจใช้หน้าจอขนาด 12.3 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีมาตรวัดดิจิทัลและออปชั่นเบาะหนังแท้ที่ให้สัมผัสระดับพรีเมียม ในแง่ของเทคโนโลยี Toyota Fortuner Pickup อาจมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนจุดอับสายตาซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ราคาของ Toyota Fortuner Pickup 2025 คาดว่าจะอยู่ในช่วง 1.2 ถึง 1.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่มีให้เลือก โดยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมอุปกรณ์เต็มรูปแบบ อาจแตะระดับ 1.8 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่แข่งขันกับกระบะพรีเมียมหลายรุ่นในตลาด สรุปแล้ว Toyota Fortuner Pickup 2025 ถ้าเปิดตัวจริงน่าจะเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ Fortuner และต้องการรถที่มีพื้นที่บรรทุกมากขึ้น แต่ยังอยากได้ความพรีเมียมนี่อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับแนวคิดของ Toyota Fortuner Pickup 2025 คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของโลกยานยนต์วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ